โตนทองคำ โตนทองคำ แอดเทวดานะครับ บั้งต่อไปเด้อกดไลค์กดแชร์นะ โอ้ย สูงซ้ำเมฆอยู่นี่ ซ้ำอยู่บ่ เนาะ ดวงอาทิตย์กำลังสิบังเมฆอยู่ทาง ฟ้าแจ้งพื้นเดียว กดแลกดใช้ โตนทองคำเจแมว นี่ฟ้าสีฟ้าพื้นเดียว โอ้กำลังงามพุ่นนี่ อยู่ในฝ้า พื้นเดียว บ่มีจุดหยังเลย เบาอยู่ เบาอยู่ แต่ว่าองศาบ่สูง อยู่เหนือ อยู่เหนือเมฆก้อนไปประมาณส่ำนี้ เป็นงามครับ สองร้อยยี่สิบนะเป็นงามปะนะ ที่งามครับไปถ่ายรูปมันกันนะ ที่งามแต่ไปถ่ายรูปมันกันนะ นั่นเดบังไฟนั่นเด ซื้อเมฆขาวๆนี่ น่ะคืองามแต่เป็น นั่งสิไปถ่ายรูปอยู่ นี่นะครับเพื่อนแล้วนี่ เนี่ยบอกว่าคิดฮอดนะครับ
เหงาแดดเหงาแดด
เงาแดด
ขาอ่อนแอแลด
ซื้อก้อนเมฆข้างนี่ เดี๋ยวรอเวลาสุดท้ายเลย
มีแล้วมีแล้วล้านหนึ่งแล้ว
สองร้อยแปดสิบคะแนน